วัดหัวสวนมหาเจดีย์สแตนเลส อือฮึ เราก็ได้มา เห็นทางเข้านี้เขามาติดให้นะสุชินเขามาติดให้นะเนี่ย
แล้ว ตกลงได้ที่จอดรถตรงไหนล่ะ
อืม เยอะแยะก็ข้างในอะวัดแต่พอ เน้นพระนี่ไม่ได้โฆษณาอะไรมากมี ผ้าป่า ไม่มีลิขการละเล่น
ทำไมมาเข้าตรงนี้อ่ะ
อืมเขาบอกให้มาดู ที่ขายทองก่อน ใครจะขายทองก็เตรียมประจำที่นะครับ
อ๋อเขามีไข่ทองกันด้วยอ่ะ
อืม อืม ก็นี่ไงเอ้า
โอ้ยแต่ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะ
ขายดอกไม้ธูปเทียน เนี่ย อืม เอาไฟพามาเพิ่มไง เนี่ยก็ขายตรงนี้นะซ้ายมือเนี่ย ทอง ขายทองดอกไม้ธูปเทียนปิดทอง โอ้แล้วก็พญานาค แล้วก็เดี๋ยวจอดรถตรงนี้ โอ้เข้าไฟนะมาติดแล้วพี่เอส ไฟสีฟ้า เนี่ยจอดได้ใต้นี้ก็ได้เยอะ ไฟข้างบนก็สวยแล้วนะ อืม โอเคแหละ บรรยากาศ
ท่านลูกศิษย์ลูกหาเยอะเดี๋ยววัด
อืม
วัด